หลักสูตรนวัตกรรมการศึกษา การท่องเที่ยวและบริการมูลค่าสูงตามวิถีชุมชนบ่อแก้ว ดำเนินการภายใต้การบริหารจัดการศึกษารูปแบบ BLC มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาสมรรถนะทางการเรียนรู้รอบด้านที่สอดคล้องกับวิถีชุมชนบ่อแก้ว พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน โดยใช้ทรัพยากรที่มีความหลากหลายทางภูมิสังคมร่วมกับครูภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยจัดการเรียนรู้ 5 กลุ่มเทคโนโลยี 11 รายวิชาได้แก่ กลุ่มเทคโนโลยีการท่องเที่ยวประกอบด้วย รายวิชาภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยว รายวิชาการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมชาติพันธุ์ รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว และรายวิชาการท่องเที่ยวในท้องถิ่น กลุ่มเทคโนโลยีการสื่อสารประกอบด้วยรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และรายวิชานักสื่อความหมาย กลุ่มเทคโนโลยีการออกแบบประกอบด้วยรายวิชาสังคมคาร์บอนต่ำเพื่อพัฒนาท้องถิ่น และรายวิชาการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น กลุ่มเทคโนโลยีอาหารและการเกษตรประกอบด้วยรายวิชาการแปรรูปผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น และกลุ่มเทคโนโลยีสุขภาพประกอบด้วยรายวิชาอีโครีสอร์ท ในการดำเนินการจะมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมตามมาตรา 26 คือการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคประชาสังคม และผู้แทนภาคเอกชนในพื้นที่ นอกจากนี้ได้รับการส่งเสริมในการพัฒนานวัตกรรมการศึกษาให้มีคุณภาพต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในด้านการประเมินเพื่อพัฒนานวัตกรรมการศึกษา ได้รับการวิพากษ์จากคณะกรรมการระดับจังหวัดในการประเมินความยั่งยืนการท่องเที่ยวและบริการในชุมชนบ่อแก้ว นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากครูภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ความสอดคล้องกับเป้าหมายของแต่ละรายวิชา ร่วมกับครูผู้สอนในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และถ่ายทอดความรู้สู่ผู้เรียนในแต่ละรายวิชาดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูพรพิมลวงใหม่ สอนวิชานวัตกรรมในรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และวิชาภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยว ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และ 5 ค่ะ
โดยมีการจัดการเรียนการสอนที่ผ่าน Five Step Model ขั้นที่ 1 Free Flow โดยครูผู้สอนจะพูดคุยหรือทักทายกับนักเรียนเป็นภาษาจีนก่อนเรียนโดยใช้ประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการสร้างความพร้อมกระตุ้นผู้เรียนก่อนเข้าสู่บทเรียน ขั้นที่ 2 Fun เข้าสู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ สนุกสนาน กิจกรรมประกอบด้วย การแสดงบทบาทสมมุติภาษาจีน การสนทนาภาษาจีน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว หรือการแนะนำสถานที่ในบริเวณโรงเรียน เป็นต้น
大家好，我叫ศศิรัตน์
我们的学校，这就是我们现在正在学习的学生。我们在这所学校学习，请大家来参加我们的学校。
ขั้นตอนที่ 3 Flexible มีความยืดหยุ่นตามบริบทของสถานศึกษา โดยครูผู้สอนกระตุ้นให้ผู้เรียนกล้าคิดกล้าแสดงออก ขั้นที่ 4 Friendly มีการวัดผลและประเมินผลแบบกัลยาณมิตร โดยเสริมแรงเชิงบวกให้ผู้เรียน ทั้งให้ผู้เรียนมีส่วนในการให้คะแนน ขั้นสุดท้าย Fulfill สร้างจุดแข็ง ซ่อมจุดอ่อนให้กับผู้เรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนในภาคเรียนต่อไปค่ะ ผลจากการเรียนการสอนผู้เรียนมีความสุข สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนถือว่าประสบผลสำเร็จ เพราะผู้เรียนสามารถปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ตามแผนการจัดการเรียนการสอน สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูชยนุชมีพันธ์หรือว่าครูพานะคะ สอนวิชานวัตกรรมในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวในระดับชั้นม.ปลายค่ะ
รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เพื่อให้นักเรียนมีสมรรถนะด้านการสื่อสาร สามารถแนะนำตนเอง กล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยว แนะนำที่พักและแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน รวมทั้งการถามตอบในรูปแบบการสนทนาในสถานการณ์ต่างๆ ที่กำหนด ผ่านการจำลองสถานการณ์ในห้องเรียน สถานศึกษา และชุมชน จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ คิดวางแผน แบ่งหน้าที่ตัวแสดง แสดงบทบาทสมมุติในสถานการณ์ต่างๆ ผลการจัดการเรียนรู้นักเรียนมีพัฒนาการที่ดี มีความกล้าแสดงออก มีความเข้าใจหลักการใช้ภาษาอังกฤษ และสื่อสารเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น
Hello, my name is Chitapat Uthiprasertkul.
My name is Silikon Jinta.
Welcome to บ้านบ่อแก้ว School.
Today we will introduce places in our school. Let's go!
60-year building. Toilet. Canteen.
School Sang. In front of the platform. Computer room.
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสุขุมพร สมาจิตอบอ้อมนะคะ เป็นคุณครูที่สอนในรายวิชานวัตกรรม รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ ก็เป็นรายวิชาที่เสริมสร้างสมรรถนะด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษค่ะ รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีแนวทางการจัดการเรียนการสอนคือ ครูคิดหัวข้อเรื่องและเนื้อหาที่บูรณาการกับบริบทชุมชนบ่อแก้ว เพื่อจัดทำโครงการสอนและแผนการสอน การจัดการเรียนรู้มี 5 ขั้นตอน 1. ทบทวนความรู้เดิมหรือประสบการณ์เดิม เช่น ความรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน คำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆในชุมชนเป็นต้น 2. นักเรียนทำกิจกรรมต่างๆที่พัฒนาทักษะการสื่อสาร 3. การแสดงผลงานที่มอบหมายเพื่อให้ครูได้ประเมินและแก้ไขผลงานนักเรียน 4. ปรับประยุกต์ใช้ นักเรียนนำความรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ เช่น นำความรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน จัดทำโปสเตอร์ 5. สะท้อนคิดเกี่ยวกับผลงานที่ปรับประยุกต์
ผลของการจัดการเรียนรู้ นักเรียนสามารถสื่อสารเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองและข้อมูลชุมชนบ่อแก้วได้ นอกจากนี้ นักเรียนยังได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน ความสำเร็จของการจัดการเรียนรู้ นักเรียนมีความสุข มีความพึงพอใจกับกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารที่บูรณาการกับเรื่องราวท้องถิ่นของนักเรียน นอกจากนี้นักเรียนบางส่วนยังมีความกระตือรือร้นเพิ่มขึ้นในเรื่องการสืบค้นความรู้นอกเหนือจากที่เรียน
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูอุบลวรรณบุญรอดนะคะ หรือคุณครูแอนนี่ค่ะ สอนในรายวิชานวัตกรรม วิชาอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมชาติพันธุ์ค่ะ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
วัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอธิบายประวัติความเป็นมา ประเพณีวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ในชุมชนบ่อแก้ว และสามารถนำเสนอศิลปวัฒนธรรมผ่านการแสดงได้ มีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ใช้เทคนิคการสอนในรูปแบบ LEIPE Model ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ค้นคว้า คิดวางแผน ออกแบบ และสร้างสรรค์ผลงานการแสดง ในการจัดการเรียนรู้ ได้รับความร่วมมือกับครูภูมิปัญญาในท้องถิ่น ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะการปฏิบัติอย่างแท้จริง และสามารถนำทักษะไปปรับใช้ในการแสดงได้ จากการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทักษะทางด้านการแสดง มีความกล้าแสดงออก มีความคิดสร้างสรรค์ และเห็นคุณค่า สืบสาน อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมชาติพันธุ์ชนเผ่าของตนเองมากยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำชุมชนบ้านบ่อแก้ว และชนเผ่าที่มีอยู่ในบ่อแก้ว ชนเผ่าแรกเราก็จะมาเริ่มกันที่ชนเผ่ากะเหรี่ยง นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตของชนเผ่ากะเหรี่ยง นี่ก็จะเป็นตอนที่คุณตากำลังสานสิ่งของเครื่องใช้ ส่วนอันนี้เขาก็จะเอาไว้ใส่ช้อนนะคะ ต่อมาอันนี้จะใส่พวกเสื้อผ้าตอนทำพิธีมัดมือนะคะ นี่ก็จะเอาไว้ใส่ยาเส้น
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการท่องเที่ยวในท้องถิ่น
จุดประสงค์รายวิชา 1. มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรูปแบบของการท่องเที่ยว 2. บอกแนวคิดและประเภทของการท่องเที่ยวในชุมชนบ่อแก้ว สมรรถนะรายวิชา สมรรถนะการสื่อสาร สมรรถนะการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และวิทยาการอย่างยั่งยืน คำอธิบายรายวิชา ศึกษาความหมายและประเภทของการท่องเที่ยว ประโยชน์ แนวคิด และทัศนศึกษาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ่อแก้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อครูวิไลลักษณ์จิตแจงนะคะ สอนในวิชานวัตกรรมค่ะ รายวิชา Eco Resort ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ รายวิชา Eco Resort มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักการจัดการที่พัก ไม่ว่าจะเป็นการบริการ การต้อนรับ การปรับปรุงภูมิทัศน์ และสามารถลงมือปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการที่พักได้ด้วยตนเอง โดยสอดคล้องกับสมรรถนะการรวมพลังทำงานเป็นทีม สอดคล้องกับกลุ่มเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมเป้าหมาย Thailand 4.0 ด้านเทคโนโลยีสุขภาพ และเพื่อให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญของการจัดการที่พัก และมีเจตคติที่ดีในการประกอบอาชีพเกี่ยวกับที่พักในชุมชน โดยรายวิชา Eco Resort นี้ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning คือการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมที่หลากหลาย โดยมีครูภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัชชนานคำพิมาย ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนบ้านบ่อแก้วค่ะ ดิฉันรับผิดชอบหน้าที่สอนกลุ่มวิชาฐานสมรรถนะการท่องเที่ยว และการบริการมูลค่าสูง บนพื้นฐานวิถีชีวิตชุมชนบ่อแก้ว รายวิชาสังคมคาร์บอนต่ำเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
วิชานี้จะทำการศึกษาเกี่ยวกับการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นบ่อแก้วของเรา ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่ ฟางข้าวหรือแม้กระทั่งการนำเอาขยะ เช่น ขวดพลาสติก ฝาขวด และหลอดพลาสติกต่างๆ มารวมกับความคิดสร้างสรรค์ ผ่านกระบวนการวางแผน ออกแบบแล้วประดิษฐ์ออกมาเป็นของใช้ของตกแต่ง ส่งเสริมให้นักเรียนใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าและนำขยะพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นตัวช่วยลดปริมาณขยะ และเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับของเหลือใช้ไปพร้อมกัน
วิชานี้จะมีการเชิญครูภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ มาเป็นผู้ให้ความรู้แก่นักเรียนค่ะ เช่น ได้เชิญครูภูมิปัญญา นายเจษฎา เกิดพนา นายมาทู สานุ และนายพระมุกเก เทฮเลอะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ เช่น ชะลอมไม้ไผ่ ตะกร้าไม้ไผ่ ทำให้นักเรียนเกิดความรู้ และทักษะในการทำงาน ซึ่งการจัดการเรียนรู้ตามความถนัด และความสนใจของผู้เรียนจะทำให้มีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัชนันท์ คำพิมาย ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนบ้านบ่อแก้วค่ะ ดิฉันรับผิดชอบหน้าที่สอนกลุ่มวิชาฐานสมรรถนะการท่องเที่ยวและการบริการมูลค่าสูง บนพื้นฐานวิถีชีวิต ชุมชนบ่อแก้ว รายวิชาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2ค่ะ วิชานี้จะทำการศึกษาเกี่ยวกับการออกแบบและการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติในท้องถิ่นบ่อแก้วของเรา โดยใช้วัสดุที่เป็นเอกลักษณ์สื่อถึงวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นมาถ่ายทอด แล้วสร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงาน แล้วนำผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้มาวางขายโดยมีการคำนวณต้นทุนราคาขายรวมไปถึงการวางแผนการขายผ่านทางออนไลน์ วิชานี้ได้นำเอาผลไม้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาทำเป็นสบู่และเทียนหอม นำเอาลูกสนที่ไม่มีมูลค่ามาสร้างให้เกิดคุณค่าโดยการทำเป็นตุ๊กตาค่ะ ซึ่งวิชานี้จะมีการเชิญครูภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ มาเป็นผู้ให้ความรู้แก่นักเรียนค่ะ เช่น ได้เชิญครูภูมิปัญญา นางสาวกชกร แสนสมบัติ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำสบู่เหลวจากผลไม้ คืออะโวคาโด ลูกพลับ ลูกหม่อน กากกาแฟ ซึ่งทำให้นักเรียนชอบและเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่แปลกใหม่และนักเรียนมีความสุขที่ได้เรียนวิชานี้ค่ะ